มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะและมาพบกับคุณแม่นะคะ ในวันนี้คุณแม่ก็เตรียมแพ็คขนมส่งกับพี่ เอฟ ซี นะคะ ในวันนี้นะคะ นี่ค่ะก็ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำเมื่อวานนะคะ พอดีทั้งหมดก็ห้าสิบถุงนะคะ เดี๋ยวจะได้เตรียมจัดส่งให้กับพี่ เอฟ ซี ที่ได้สั่งขนมจากคุณแม่นะคะ ในวันนี้ อันนี้ก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็จะลงใส่กล่องแล้วจะไปส่งให้กับพี่ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เมื่อวานทำได้ประมาณยังไม่ครบนะคะ คุณแม่ก็เลยมาทำต่อเมื่อเช้าแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็เอามาไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เสร็จเรียบร้อยสงสัยจะน่าจะครบอยู่นะคะ ห้าสิบถุงนะคะ <laughs> นี่นะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาชิมลองชิมฝีมือของคุณแม่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอรทัยนะคะ แวะมาชิมจะมากจะน้อยก็ได้นะคะ คุณแม่ก็ไม่ว่ากันนะคะ จะสั่งมากสั่งน้อยคุณแม่ก็ทำให้ได้นะคะ จะส่งให้ได้นะคะ จะใกล้หรือจะไกลคุณแม่ก็จะส่งนะคะ ถึงจะไม่มากคุณแม่ก็ทำส่งได้นะคะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวหันไปดูน้องอรทัยสาวเสียงหวานของเรานะคะ นู่นค่ะ <laughs> ยืนมาให้กำลังใจคุณแม่นะคะ เพื่อจะแพ็คของไปให้กับพี่ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้เข้ามาสั่งขนมจากคุณแม่นะคะ อย่าลืมเข้ามาลองชิมกันเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้สั่งจากคุณแม่ไปแล้วนะคะ ก็ช่วยบอกต่อด้วยนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ถ้ายังไง ถ้าไม่อร่อยหรือว่ายังไงก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกคุณแม่ด้วยนะคะ พี่ เอฟ ซี ที่ได้นำไปลองแล้วนะคะ ติชมได้นะคะกับฝีมือของคุณแม่นะคะ ติชมได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแพ็คขนมต่อนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแพ็คนะคะ คุณแม่ก็จะเริ่มแพ็คขนมต่อนะคะ อันนี้พี่ เอฟ ซี ได้สั่งนะคะ จะชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่ นี่นะคะ ชิ้นจะใหญ่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะแพ็คใส่ถุงถุงละแปดชิ้นนะคะ แต่ถุงละแปดชิ้นนี้ก็ คุณแม่จะคิดเป็นถุงละสิบคะแนนนะคะ พี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามคุณแม่ได้นะคะ อันนี้คุณแม่ขอแพ็คขนมไปส่งพี่กับพี่ เอฟ ซี ก่อนนะคะ แพ็คขนมใส่ถุงก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่จะใส่ให้พอดีพี่ เอฟ ซี ได้สั่งว่าให้ใส่ แค่แปดนะคะแปดชิ้นนะคะ นี่นะคะคุณแม่ก็ จะเตรียม พอดีว่าวันนี้จะกลับบ้านด้วยนะคะไปรับน้องแชมป์ของเราค่ะ น้องแชมป์ของเราจะเลิกเรียน หยุดโรงเรียนเสาร์ที่น้องแชมป์จะมา ที่นี่นะคะ นี่นะคะคุณแม่ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นแปดชิ้นนะคะสำหรับในถุงนี้นะคะ นี่ก็สิบถุงละสิบคะแนนนะคะ พี่ เอฟ ซี ท่านใดต้องการลองชิมฝีมือของคุณแม่ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะติดต่อเข้ามาสั่งได้ค่ะ จะสั่งมากสั่งน้อยคุณแม่ก็ ทำให้ได้นะคะ สำหรับพี่ เอฟ ซี ที่ได้สั่งคุณแม่ไว้อีกท่านหนึ่งก็ พรุ่งนี้นะคะคุณแม่ก็จะเริ่มทำให้และส่งให้นะคะ พรุ่งนี้คุณแม่จะเริ่มทำส่งให้นะคะสำหรับพี่ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งที่ได้ สั่งกับคุณแม่นะคะ อืม คุณแม่ก็ จะแพ็คลมแรงค่ะวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรง อืมนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าจะได้ครบให้กับพี่ไหม <laughs> พอดีว่าพี่ เอฟ ซี บอกว่าให้ส่งให้ถึงที่พี่ เอฟ ซี อยู่ ให้ถึงวันอาทิตย์นะคะ ไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยขอโทษค่ะ แม่มือไปโดนนะคะขอโทษ วันนี้ลมอาจจะแรงมากเลยค่ะวันนี้ ลมแรงมาก นี่ค่ะ สาวสวยของเรา <laughs> อืมเสร็จแล้ว ลมแรงลมแรง <laughs> สาวเสียงหวานของเราก็จะยืนให้กำลังใจคุณแม่อยู่ ลมแรงสองวันแล้วนะคะ นี่ก็ลมแรง แม่ก็ แพ็คใส่ถุงไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่ก็จะมา นับลงกล่องนะคะ ลงกล่อง อืม อันนี้ก็ให้จะ หมดแล้วนะคะ ดูสาวสวยของเราเล่นโซ่อีกแล้ว เล่นโซ่เรียกแม่แล้วนี่ <laughs> เล่นโซ่สุดยอดเลยทุกวันนี้ พอดีว่าเที่ยวก่อนไปส่งไปให้พี่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี บอกว่าไส้ไม่หวานพอนะคะ ตอนนี้ตอนนี้คุณแม่เพิ่มความหวานให้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหวานพอหรือเปล่านะคะ คุณแม่ก็ ไม่ค่อยจะกินหวานเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ ไม่รู้ว่าจะหวานพอ พี่ เอฟ ซี อีกหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงก็ ของขนมถึงก็ช่วย ตอบคุณแม่อีกทีนะคะ ว่าจะหวานพอขนาดนี้หรือเปล่านะคะสำหรับพี่ เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาอุดหนุน ขนมของคุณแม่นะคะ พอดีว่าเที่ยวก่อนคุณแม่ส่งไปเที่ยวก่อน พี่ เอฟ ซี บอกว่าไส้ไม่หวานเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพิ่มความหวานอีก ขึ้นอีกค่ะ ก็ยังไงคุณแม่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้สั่งแล้วก็ไปลองชิมดูกินดูแล้วก็ รสชาติยังไงชอบแบบไหนก็เข้า สั่งบอกคุณแม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาสั่งกับคุณแม่นะคะ ขนมของคุณแม่นะคะ ชอบหวานน้อยหวานมากก็ สั่งได้นะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็สั่งได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็แพ็คใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะลงกล่องนะคะ นี่นะคะ กล่องก็จะคุณแม่ก็จะใส่กันกระแทกด้วยนะคะ กันแตกด้วยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็จะเรียงเรียง เสร็จแล้วนะคะ แพ็คใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมส่งให้กับพี่ เอฟ ซี ของเรานะคะ นี่นะคะก็จะใส่กล่องอย่างนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะเดินทางไปส่งขนมให้กับพี่ เอฟ ซี นะคะ ต่อไป แล้วก็จะไปรอรับ น้องแชมป์ของเราด้วยนะคะ ที่บ้านเกิดของคุณแม่เองนะคะ ต้องไปรอรับน้องแชมป์ของเราตอน เย็นก็จะมาถึงบ้าน หมู่บ้านช้างก็ประมาณ ค่ำๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนสาวอรทัยของเราก็ยืนอยู่นู่นนะคะ รอ เรียกเอาหญ้ากับคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ คุณแม่เสร็จพอดีค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปเอาหญ้าเอาน้ำให้น้องอรทัยกิน เสร็จก็คุณแม่ก็จะไปนะคะ เดินทางไปนะคะ สำหรับ คลิปนี้คุณแม่ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับ เราได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ และขอขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอรทัยทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาอุดหนุน ขนมของคุณแม่นะคะ ในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ คุณแม่แล้วก็ครอบครัว น้องอรทัยก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุดท้ายนี้คุณแม่ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับน้องอรทัยกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาลองชิมฝีมือของคุณแม่กันนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่และน้องอรทัยของเราก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ